ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ รถตักติดอยู่กับคูโบต้า L3408 ค่ะ ตัวรถแล้วก็ชุดตักนะคะ ราคา 195,000 บาทค่ะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ เราเปลี่ยนสายไฮดรอลิกมาแล้ว 3 เส้นค่ะ 4 เส้นนะคะ 4 หรือ 5 เส้นแล้วค่ะ ที่เขาไปอัดสายไฮดรอลิกมาใหม่นะคะ ตัวรถตัวเครื่องเก็บเช็คสภาพพร้อมใช้เปลี่ยนถ่ายของเหลวไว้ให้ค่ะ ส่วนยางหน้าก็ 70% ยางหลัง 60% นะคะ 195,000 บาทค่ะ มีเอกสารซื้อขายให้นะคะ โซ่แขนข้างเขาเปลี่ยนให้ใหม่2ข้างนะคะ ตัวลาก ชุดแขนลากเขาก็เปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่นะคะ ค่ะ ท่านไหนที่สนใจรถไถคันนี้ค่ะ ก็โทรเข้ามาหาเราได้นะคะ 088-036-0853 085-087-6581 ค่ะ หรือมาชมรถได้ที่ร้านของเราก็ได้นะคะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ 195,000 บาทค่ะ ส่งฟรีให้ในระยะไม่ไกลนะคะ คันนี้ส่งฟรีให้ในระยะไม่ไกลค่ะ ชุดไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ ตัวไฟหน้าติดแต่ติดค่ะ
ล้อแน่นดี
ค่ะ พวกลูกหมงลูกหมากทำไว้แล้วนะคะ เช็คให้แล้วค่ะ
ไม่ดีห้องน้ำอีก
เครื่องไม่มีอายนะคะ เครื่องดีค่ะ
ปั๊มไฮดรอลิกเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่
ค่ะ เปลี่ยนปั๊มไฮ เปลี่ยนปั๊มไฮให้ใหม่นะคะ หม้อน้ำไม่ดันไม่อายค่ะ ล้อแน่นดีนะคะ
มันก็ได้
ค่ะเบาะจะเป็นเบาะตัวนี้ ด้านหน้าเปลี่ยนไฮดรอลิก1สาย2สาย ค่ะ1เส้น2เส้น3เส้น4เส้น5เส้น5เส้นนี้ก็ปาไปเกือบหมื่นแล้วนะคะเฉพาะอัดสายไฮดรอลิกค่ะ ชุดไฟท้ายเป็นชุดไฟท้ายใหม่ทั้งสองข้างนะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวทั้งสองข้าง
บางคน
ตัวบังโคลนเขาทำ
เป็นของสามหลบเป็นของใหม่
บังโคลนเป็นของใหม่นะคะไม่ใช่ทำสีใหม่นะเป็นของใหม่ค่ะตัวบังโคลนทั้งสองข้างนะคะ โซ่ข้างใหม่ทั้งสองเส้นส่วนตัวนี้ตัวเดิมค่ะหูลากเขาเปลี่ยนลูกหมากให้ใหม่แล้วนะคะแต่ว่าเป็นเส้นเดิมค่ะ PTO ทำงานได้ปกติเนาะ ค่ะ PTO ทำงานปกติค่ะ
สามเส้น
195,000 บาทค่ะจัดส่งฟรีให้ในระยะไม่ไกลนะคะหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ 085-087-6581 088-036-0853 ค่ะ3408 ตัว DI ไม่ใช่4ตัว DT ค่ะเป็นชุดติดตักนะคะ